ทีนี้อย่างตอนนี้เนี่ยที่ละครเรื่องพรหมลิขิตกำลังออกอากาศอยู่ทางช่อง3เนี่ยอาจารย์หลายคนก็สงสัยไปอีกว่าอย่างรัชกาลพระเจ้าท้ายสระซึ่งแม้ว่าจะยาวนานกว่ารัชกาลของพระเจ้าเสือเนี่ย เราจะไม่รับรู้อะไรมากนอกจากเรื่องปลาตะเพียน นักประวัติศาสตร์มองไงฮะเรื่องนี้
คือ อย่างนี้นะครับ
ครับ
รัชกาลอีกหลายรัชกาล
ครับ
เช่นรัชกาลที่ยาว
ครับ
เช่นรัชกาลของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
ครับอาจารย์
นะฮะหรือยังมีรัชกาลอื่นๆอีกอย่างเช่นรัชกาลของพระเจ้าปราสาททองพูดง่ายๆก็ไม่เป็นที่จดจำของนักศึกษาประวัติศาสตร์หรือผู้สนใจประวัติศาสตร์โดยทั่วไป
อืม ครับ
จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในช่วงรัชกาลของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเนี่ย
ครับ
นะคนจะไม่จดจำแต่มาจดจำเรื่องการห้ามจับปลาตะเพียน
กินปลาตะเพียนครับ
เพราะมันแปลกไปอีกแบบหนึ่งว่าพระมหากษัตริย์เนี่ย
ห้ามกินปลาตะเพียน
มาออกกฎหมายห้ามกินปลาตะเพียนห้ามจับปลาตะเพียนและจะต้องถูกปรับใหม่ถึง5ตำลึง
ครับ
นะฮะ คือความจดจำเนี่ยมันมาเกิดขึ้น ในประเด็นนั้น ทั้งที่เรื่องของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเนี่ย มีเรื่องอีกเป็นจำนวนมากของพระองค์ที่ชวนจดจำแต่จะไม่จำอย่างเช่นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการช่วยกัมพูชาในการ
อืม
ชิง อำนาจให้กับกษัตริย์กัมพูชา
ครับ
นะฮะเรื่องราวอย่างเช่น การบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธบาท
ครับ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้น
อืม
แต่อย่างน้อยก็ต้องขอบคุณคนทำละคร นะ
<laughs> ครับ
ที่ทำไมล่ะ ที่ทำให้คนเกิดความสนใจเช่นสุเจนเป็นต้นเนี่ย
ครับ ครับ
นะมาสนใจใฝ่รู้
ครับ
เกี่ยวกับกษัตริย์อย่างเช่นพระเจ้าอยู่หัวไทยสาม
อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นภาพของพระเจ้าท้ายสระในละครโทรทัศน์กับประวัติศาสตร์จริงเนี่ยมันต่างกันเยอะใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ในการทำละครคนที่ทำละครเนี่ยเขาต้องเน้นให้ละครเนี่ยดูสนุกเพลิดเพลิน
ครับ
น่าติดตามเพราะฉะนั้นบทบาทหรือเรื่องราวหรืออะไรต่างๆที่มันทำให้ชวนติดตามผมอยากจะบอกว่าการทำละครเนี่ยต้องเน้นให้คนดูเนี่ยดูเอาเพลิน
ดูเอาเพลินใช่ไหมฮะ
แต่การเขียนประวัติศาสตร์เนี่ยต้องเน้นให้คนอ่านเนี่ยอ่านเอาเรื่อง
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะนี่ละครเนี่ยถ้าเน้นดูเอาเพลินปั๊บก็ต้องเพิ่มเติมมีบท romance มีการสร้าง character ต่างๆซึ่ง
อืมครับ
character นั้นอาจจะไม่เป็นบุคคลจริงเลย
ครับ
ในประวัติศาสตร์ก็ได้ แต่คน ดูแล้วอ่านแล้วรู้สึกเพลิดเพลิน ทีนี้ละครในกรณีบุพเพสันนิวาสก็ดีหรือพรหมลิขิตก็ดีเนี่ย
พอ อาจารย์
มันมาจากงานเขียนของรองแพงไหมงานเขียนของรองแพงเนี่ยเป็นการทำนิยาย อิงประวัติศาสตร์
ครับ อิงประวัติศาสตร์ครับ
เป็นการทำนิยายอิงประวัติศาสตร์เสร็จแล้วรองแพงทำตัวนี้
ครับ
รองแพงก็ต้องใส่จินตนาการของตัวเองเนี่ย
ครับ
ลงไประหว่างบรรทัดของประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ
และรองแพงก็ต้องเลือกว่าเรื่องอะไรที่อยากจะเอามาจากประวัติศาสตร์และเขียนในงาน
ครับ
กับเรื่องอะไรที่ไม่อยากเขียน ก็จะตัดออกไป
อืม
นะฮะ ลักษณะนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
แต่ที่สำคัญคือมันก็จะมีการสร้างพล็อตสร้างเรื่องราวสร้างอะไรต่างๆที่อาจจะไม่เคยมีเลย
ในประวัติจริงๆเนี่ย
ในประวัติศาสตร์ใส่ไปเพื่อทำให้ นิยายเนี่ยน่าอ่าน
ดราม่า
จนสุดน่าอ่านเป็นดราม่า
ครับ
นะครับ เหมือนกับที่ยาขอบบอกว่าเรื่องในประวัติศาสตร์เนี่ยมีเพียง8บรรทัดแต่มันอาจจะไม่จริงอย่างนั้นเสียทีเดียวแต่มันหมายความว่ามันจะมีจินตนาการของคนเขียนเนี่ยโลดแล่นเข้าไป
แปลว่าในนั้นมีรอมแพงอยู่ด้วย
อยู่ในนั้นมากมาย คือมีการให้
ครับ
ความรู้สึกนึกคิดหรืออะไรต่างๆของรองแพงซึ่งไม่ได้เป็นข้อพึงตำหนินะ
ครับ ครับ
เพราะว่าคนเขียนนิยายก็ต้องทำอย่างนี้
อืมเป็นธรรมดา
ไม่งั้นก็ไปเขียนสารคดีแล้วกัน
ครับ <laughs> ครับ
นะเหมือนอย่างที่สุเจนทำทีนี้
ครับ
ที่มันซับซ้อนไปกว่านั้นเนี่ย คือพอคนเขาจะเอางานเขียนของรองแพงมาทำ
ครับอาจารย์
เป็นละครเนี่ยเขาต้องเอามาทำบท
อ๋อต้องเขียนบทครับ
อันนี้เป็นอีก step หนึ่ง
ครับ
นะอีก step หนึ่งคนเขียนบทนี้เขาก็ต้องมีการหยอดมุกมีอะไรต่ออะไรของเขา
ก็คือคุณสัลยา
ใช่ใช่ถูกต้อง
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะ มันก็มีการผลิต
production
ให้การ production
ครับ ครับ
ก็มีเอาบทเนี่ย มาตีความอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพื่อทำเป็น production
ครับ
บางทีอาจเป็นได้ว่าไอ้ตัวละครเนี่ย อาจจะตีความพร้อมกับการแสดงออกของตัว
อืมครับ
ผมสิ่งที่ผมพยายามจะอธิบายให้สุเจนฟังเนี่ย
ครับ
คือความเป็นละครเนี่ย มันจึงมีโอกาสที่จะไกลมาก
จากประวัติศาสตร์
กับความเป็นจริงในประวัติศาสตร์
ครับอืม
โอเคไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
พอเรามาเห็นพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระในลักษณะอย่างนี้หรือว่าอะไรและเราตั้งคำถามว่า
ครับ
ในประวัติศาสตร์เป็นอย่างนั้นไหมย่อมไม่เป็นอย่างนั้น
ครับ
ย่อมไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
ไม่ปรากฏว่าพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระจะปลอมตัว ออกไปดูชาวบ้านหรืออะไร
ไปเตะกับชาวบ้าน
ก็ คือพระเจ้าเสือในการออกไปเนี่ย แกออกไปเพื่อความสำราญของแก
ไปต่อยมวยไปอะไรนะครับ
และพอจบจากความสำราญของแกแกก็กลับ
ครับ
ไม่ได้ออกไปดูสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้าน
ครับ
อยู่เก็บมา
อืม
นะครับเพราะนั้น พระเจ้าอยู่ท้ายสัตว์
ใช่ครับครับ
ถ้าจะออกไปก็อาจจะออกไปด้วย purpose
ความสำราญ
อื่นที่เกี่ยวกับตัวพระองค์
ครับอืม
นะแต่หลักฐานไม่มีนะหลักฐานไม่มีเอาล่ะ นี่พอมาทำเป็นละคร
ครับ
ความมุ่งหมายหรือความสำคัญให้ดูเอาเพลินซึ่งแน่นอนที่สุด ในการทำละคร อะไรหลายอย่างที่มีในประวัติศาสตร์ แล้วมันอาจจะไม่สะดวก กับการใส่เข้ามา
ครับ
เช่นกบฏธรรมเถียรเช่นการปราบกบฏที่นครศรีธรรมราชหรือที่นครราชสีมา
ครับ ถึง
เช่นสงครามในลาว
อืมถ้าไม่ได้พูดถึงครับ
สงครามในกัมพูชาและไปรบกับยวน
อืม ครับ
เหล่านั้นเนี่ย คือถ้าจะต้องทำฉากเหล่านั้นถ้าต้องทำอะไรอะไรเหล่านั้นเข้ามา มันคงไม่ง่าย ถ้าจะต้องทำฉากการขุดคลอง
อืมโอ้โหนี่ก็เรื่องใหญ่มากครับ
นะฮะ มันจะยังไงดีล่ะ ใช่ไหมฮะ
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็เป็น limitation ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ในการผลิตนะฮะจะให้เห็นว่า ช้างพระเจ้าเสือตกหล่น
โอ้นี่ก็โอ้โหครับ
หรือช้างของเจ้าฟ้าพร ไปชนท้ายช้างของเจ้าฟ้าเพชร
ครับ
ตอนที่เป็นกษัตริย์แล้วนะฮะ
อืมครับ
นะ
ยากครับทำยาก
มันคง
ครับ
ต้องไปหาช้างมาต้องอะไรต่ออะไรคงต้องชุลมุน
เข้าใจว่ากระทั่งตอนทำตำนานนเรศวรท่านมุ้ยมาก็ต้องฝึกใช่ไหมอาจารย์
และ ม้า import มา
อืมก็ต้อง import
ซื้อมาที่ถูกฝึกแล้วในการถ่ายหนัง มาจากออสเตรเลีย
ซึ่งต้องลงทุนสูงมากครับ
มหาศาลมากเลย
อืม
นะเอางี้ละกัน
ครับ
เพราะนั้นอย่างนี้อย่างการไปคล้องช้างนี่มันต้องไปเป็นขบวน
ครับ
ไม่ใช่มีช้างอยู่สองตัว
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเอานะ
อืม
ซึ่งแน่นอน มันก็ทำให้ผู้ผลิตละครเนี่ยเขาก็ต้องเลือก
ครับ
ว่าเขาจะนำเสนออะไรไม่นำเสนออะไร
ครับ
แต่เรื่องสำคัญก็คือว่า เขาต้องทำให้คนดูเนี่ยติด character ใช่ไหมฮะบางทีเราดูเนี่ยนะฮะเราติดตัวแสดงในสองมิตินะ
ครับ ครับอาจารย์
คือในมิติหนึ่งนักแสดงที่เรารู้จักและเราอยากดูเขา
พี่โป๊ปเบลล่า
อย่างเช่น ในสมัยก่อนคนติดมิตรชัยบัญชา
อ่าใช่ครับอาจารย์
เพราะนั้นไปดูหนังเนี่ยไม่ได้ไปดูหนังไปดูมิตร
ไปดูมิด
นะ กับอีกอย่างหนึ่งอยากดู ว่าเรื่องราวเนี่ย นะฮะมันจะ
มันจะไปยังไง
ไปยังไงกันต่อไป
ครับ
นะก็ติดเรื่องด้วยนะฮะติดตัวละครด้วยนะฮะ ทีนี้ ในการผลิตละครก็ต้องทำอันนี้ให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับ
สุเจนนะมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะที่ถูกนำเสนอในละครเนี่ย มันจะห่างไกล จากประวัติศาสตร์มากแต่ ความสำคัญอยู่ตรงนี้ และคนดูเนี่ยต้องมีความรู้สึกคล้อยตาม ไปกับ
อืม ครับสิ่งนั้นครับ
สิ่งที่ ผู้ผลิตสร้างนะฮะ สมมติว่า เกิดดูกันอยู่เห็นเสาไฟฟ้าไหม
เห็นพัดลม
เห็นพัดลม
ครับครับ
เห็นอะไรเงี้ยนะอย่างเช่นมีบางคนชอบทำจับผิดละคร
เออหาปลั๊กไฟอย่างเงี้ยครับ
หาปลั๊กไฟอะไร
ครับ
คือถ้าบังเอิญอันนั้นมันโอเวสมันเห็นชัดหรือมันอะไรเนี่ย มันทำไมล่ะมันลดทอน
เครดิตนะครับ
เสน่ห์เครดิตหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในการทำละคร
ครับ
สิ่งสำคัญอันหนึ่ง ก็คือว่าต้องพิจารณาว่าในละครเนี่ย มันมีความสมเหตุสมผล เพียงพอหรือไม่
ครับอาจารย์
นะฮะซึ่งคนดูเนี่ยก็มีสิทธิ์ ที่จะตั้งคำถามกับสิ่งนั้น
ครับ
อย่างเช่นใครนะที่แต่งงานกับกาลเกต
พี่หมื่น
พี่หมื่
พี่หมื่นเนี่ยที่แต่ง
นนี่กลายเป็นผู้อาวุโสและของเรือ
กลายเป็นออกยาพิสูจน์สาครครับ
ใช่ ใส่หนวดใส่อะไร
ใช่ครับ
คุณอามระดับนั้นเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เคยเข้าเฝ้า
อืม
ในละครไม่เคยเข้าเฝ้าเลยคือท้ายที่สุดแกเกษียณ หรือ ในสมัยนั้นก็ไม่มีการเกษียณเมื่ออายุ60
ก็ทำงานจน ไปจนหมด
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
ใช่จนเสียชีวิต
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นจนกระทั่งทำไม่ไหวอ่ะ
ครับ
ทำง่ายๆนี่แกก็ยังแข็งแรงดีเดินทางไปพิษณุโลกก็ทำได้
ครับ
ทำไมไม่เคยเห็นแกไปเฝ้า
พระเจ้าไทยศักดิ์
พระเจ้าเสือพระเจ้าไทยสัตว์หรืออะไรเหล่านี้เลย
ครับ ครับ
นั้น แกหายไปไหน
อืม
นะอันนี้ ยกตัวอย่างอาจจะเป็นตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
นะและคุณก็อาจจะ มีสิทธิ์ตั้งคำถามในสิ่งที่ผู้สร้างเนี่ยนะ ประกอบสร้างขึ้นมา ให้เราชม
ดูเหมือนเรื่องนี้อันนี้คำถามสุดท้ายแล้วกันดูเหมือนคนดูละครจะทะเลาะกับคนจับผิด คือผู้ผลิตก็อาจจะบอกว่าฉันทำละครฉันไม่ได้ทำสารคดีจะเอาอะไรนักหนามันก็จะมีคำพูดนี้ออกมา
คืออย่างนี้ครับการไปนั่งจับผิด
อืม อืม
ทุกเม็ดนะฮะ
ครับ
ไม่เหมือนกับประวัติศาสตร์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าไม่แฟร์กับคนทำละคร
อืมครับอาจารย์
แต่ผมว่าถ้าจับผิดในความสมเหตุสมผล
ครับ
ที่ผู้สร้างละคร สร้าง ตัวนี้ขึ้นมา ยกตัวอย่างนะ
ออกยาวิสุทธิสาคร
ออกจากวิสุทธิสาครหรือยกตัวอย่างนะครับว่าการห้ามจับปลาตะเพียนเนี่ยห้ามแค่3 เดือน
อืมครับ
อะไรเงี้ยนะไอ้คนที่มันไป อ่านพงศาวดารก็บอกเฮ้ยพงศาวดารไม่เห็นพูดอย่างนั้นเลยนี่หว่า
อืมว่าห้าม3 เดือน
ใช่
ครับ
และไอ้แนวคิดในทำนองอนุรักษ์เนี่ยมันเป็นแนวคิดสมัยหลัง
เพิ่งมี
นี่มันไม่เป็นแนวคิดที่น่าจะมีในสมัย ของ
อยุธยา
อยุธยา นะครับอย่างนี้เป็นต้น
อืมครับ
แม้มันก็มีสิทธิ์
อืม
ที่คนดูละครจะตั้งคำถามในประเด็นนั้นๆแม้
อื มครับ
โอเคยัง
ครับถ้าอย่างนั้นข้อสุดท้ายฮะอาจารย์ สำหรับผู้ดูละครนะอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงบ้าง
ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ
ผู้ดูนะฮะสำหรับ ครับ
การดูละครอันดับแรกเนี่ยเราดูเอาเพลิน
ครับ
อย่าไปดูและจับผิดดูและจับผิดมันจะไปสนุกยังไง
เออครับ
ดูเอาเพลินเขาทำให้สนุกเราก็รู้ว่าเขาแต่งเสริมเติมต่อเขาอะไรล่ะสร้างเรื่องขึ้นมาเขาอะไรให้เราดูเอาเพลิน
ครับ ครับ
นะ และถ้าจะจับผิดจริงเนี่ย ต้องแฟร์กับเขา
อืมครับ
คืออย่าไปจับผิดว่ามันไม่เหมือนประวัติศาสตร์นั้นตรงนี้ในประวัติศาสตร์มีทำไมแกไม่มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะต้องดูแล้วต้องดูว่าในการนำเสนอ
อืม
ที่เขานำว่ามันมีความสมเหตุสมผลในบริบทของเขาไหม
ดูการนำเสนอ อืม
นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่ สามารถที่จะเถียงกันได้เราอาจจะรู้สึกสะดุดใจ
อืม
นะ มันไม่น่า
ว่าทำไมออกยาพิสูจน์สาครไม่ค่อยเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลยใช่ไหมฮะเออ
ไม่เข้าเลย
เออ
ซึ่งเป็นขุนนางระดับใหญ่นั้น
ออกยา
จะอยู่แต่บ้านอย่างเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อืมครับ
พระมหากษัตริย์สมัยก่อนเนี่ยท่านคุมเข้มจะตาย
อืม
ใช่ไหมฮะเอานะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือว่าเมื่อเราดู ละครแล้ว
ครับ
เราอาจจะรู้สึกอยากค้นคว้าเพิ่มเติม
อืมครับ
อยากไป ตรวจสอบอยากไปอะไรเงี้ย
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในรัชกาลอย่างของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระหรือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่ง เป็นช่วงระยะเวลายาวนาน
ครับ
และอย่างช่วงพระเจ้าบรมโกศนี่ก็จะเป็นช่วงสำคัญ
ครับ
ที่เรียกว่ายุคบ้านเมืองอย่างดี
อืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะให้ละครเนี่ยมีส่วนต่อยอดทางความรู้
อืมครับ
นะฮะเราดูละครเนี่ยอาศัยละครเนี่ยเป็นบันไดขั้นหนึ่งที่เราจะไต่ขึ้นไปสู่ขั้นที่ละเอียดนะฮะ และน่าสนใจ
ครับอาจารย์
เพิ่มขึ้นไป นะฮะและถ้าเราทำอย่างนั้นได้
ครับ
ผมถือว่าละครมีคุณประการ
ครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะได้กันไปเต็มอิ่มเหมือนกันนะฮะว่าอาจารย์สุเนตรมาวิเคราะห์เรื่อง ราชวงศ์บ้านพลูหลวงให้เราฟัง แต่จนถึงทุกวันนี้อาจารย์สุเนตรท่านก็ยังเขียนงานออกมาหลายเล่มนะครับอย่างในของเมืองโบราณนี่ก็มีเรื่องของล่าสุดเรื่อง
ศึกพม่าในสมัยพระเจ้ากรุงธนเมื่อฝรั่งรุกสยาม
ครับ
คล้ายๆอย่างนั้นนะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สุเนตรนะครับที่มาเป็นแขกพิเศษให้กับรายการประวัติศาสตร์นอกขนบก็วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์สุเนตรมากๆนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับก็หวังว่าโอกาสหน้าคงได้เชิญอาจารย์มาร่วมคุยกัน
ขอบคุณมาก ครับ ด้วยความยินดีมากเลย
ครับก็ขอบคุณนะครับวันนี้ผมขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ